สบายดีพี่น้อง เศร้าโยโย่แคม ก็มื้อนี้มา เป็นวันที่แบบว่าวันร่วมญาติ <laughs> วันร่วมญาติ ร่วม ตระกูลรถไถ <laughs> ก็คือ
ได้ข้อยาวได้ข้อยาว
มีแต่กระบะคอยาวทั้งนั้นเลยก็คือวันนี้แบบ
ธรรมชาติบ้านเฮาสิ
มาค้นไม้เฮือนให้ลุงอะนะทุกคนนี่คือไม้เฮือนมามางเฮือนลุงก็คือลุงสีใหญ่ใหญ่บ้านหลังใหม่ไปตั้งถิ่นฐานอยู่บ่อนอื่นนะ แล้ว ก็มาค้นเอาไม้เครื่องเฮือนอยู่ในนี่ในตารางเฮือนนะมันสิมีไม้เส้นพวกไม้เส้นเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังกันนะก็เลยแบบ รถก็มีแต่รถตระกูลตัวเองเลยญาติพี่น้องตัวเองนะ จากคันว่า1 2 3 4 4คัน 4คันอยู่ใน5 6 7คัน
7,000
รถ7คัน
คนหา10 คน
<laughs> คน50คน
เห็นอยู่คันหนึ่งคือรอยหัวคนหนึ่ง
ทุกคนก็นี่แหละ ขยายที่ท่านไปตั้งบอนใหม่นะ
บ่เราอันที่นั่น
นี่ก็ใหม่คือที่ค้นก็สิค้นไปนี่แหละ นี่จะใหม่กองมา นี่นะ นี่แหละใหม่ที่ค้นเมื่อแล้วก็ใหม่ใน ตารางเฮือน <laughs> อันนี้ก็ทีมงานตระกูล <laughs> ทีมงานตระกูล
ไทย
10คนนี่แหละกันสิมากเมื่อ
ต่างประเทศ เขาก็ช่วยเหลือวันนี้
นี่
อันเด็ดเพิ่มเธอหันทายเอาแน่
ไอ้ที่ ไอ้ใส่เพิ่ม มันคือหยัง
ให้เธอย่อโลดฮะอันเด้บอลเธอยืนนั่นโลดให้เธอย่อของโลดเลย
ย้ายเฮือนหลังใหม่ ก็คือมางหลังนี่ออกแล้วก็ไปเฮ็ดหลังใหม่อยู่ตั้งถิ่นฐานอยู่บ่อนอื่นน่ะนะ
เท่า เฮ็ดจังซี่ใส่หลานดูดู หลานได้ นี่บ่เท่าใหญ่ว่ะ
<laughs> มีเลนกล้องเอง <laughs> มีเลนกล้องเอง
นี่ว่างแน่อยู่หัน อันนั้นขึ้นมากนะ ขึ้นมากทั้งที่
เนี่ย
ว่า
ทุกคนก็ อันนี้ก็คือ บ่อสูบน้ำบาดาลนะทุกคน ในสูบน้ำบาดาลก็คือ น้ำก็สิออก ก็แถวชนบทแถวบ้านนอกก็แบบเห็นแบบนี้ก็ยังมีหลายแต่ว่าในเมืองที่มันแบบเจริญแล้วก็บ่ค่อยมีก็สิได้ใช้น้ำประปานะ ทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวมังเพื่อนก่อน มังบ้านหลังนี้ก่อน เดี๋ยวจะถ่ายเป็นช็อตๆไปสบาย1 ชั่วโมงผ่านไป แปด
เดี๋ยวไปเคาะ
เกียง แป้น ไม้เส้น กำลังมาหอดทุกคน กำลังมาหอด นี่ ก็สิมาปลุกหลังไม้อยู่แถวนี้แหละอันนี้ก็ไม้คนมาเมื่อกี้นี่ลดลงก่อนแล้ว พานบ่ทัน ตัวนี้ไม้แป้น ยิ้มดู ยิ้มดู
ยิ้มเด้อยิ้มใส่กล่องให้ป่ะ
ยิ้มให้ก่อนดู โอ้ยตาโหลเอ้ย ไปค้นใหม่มาไว้ซอยกัน พี่น้องหลายคน พักท่อนออกมาหน่อย
สวัสดีสวัสดีปีใหม่
นี่แหละเงินสั้นชนบทเป็นจริงๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยทุกคน